รับซื้อเหรียญสิบบาทแบบใหม่ดูแค่พศรับซื้อทันที จะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญและก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสิบบาทที่ดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีนะครับ เป็นสิบบาทพระเศียรใหญ่แบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทต่างๆ แล้วก็เหรียญวาระนะครับ แล้วก็มาพูดเกี่ยวกับแบ่งปันความรู้นะครับ พวกเหรียญสิบบาทอะไรพวกนี้นะครับ หลายเรื่องนะครับ แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกชอบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งนะครับ หรือถ้ากดติดตามแล้วก็เหมือนเดิม ช่วยผมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับ เหรียญที่ผมจะมารับซื้อวันนี้นะ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆเลย มีกันแน่นะครับ มีกันแน่นะ ก็คือเหรียญสิบบาท ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะ ไม่ต้องพระเศียรตรง พระเศียรขวางครับ พระเศียรกลับธรรมดาเลยนะครับ แบบเนี้ยนะ พระเศียรกลับธรรมดาแบบที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยครับ แต่ที่ต้องดูว่าต้องเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย จะเป็นตัวติดอันดับที่หนึ่งนะ ของเหรียญสิบบาทแบบใหม่นะครับ หรือเหรียญสิบบาทแบบพระเศียรใหญ่เนี่ยนะครับ จำนวนการผลิตจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ และผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะมีกันหลายๆคนแน่นอนนะครับ มีกันหลายๆคนแน่ มีกันหลายๆเหรียญแน่นอนนะบางคนนะครับ สำหรับปี ห้าสาม นะ ส่วนนะครับ ราคานะครับ ราคาที่ผมรับซื้อนะ ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยนะ ย้ำนะครับว่าสภาพสวยนะ เหรียญหนึ่งห้าสิบบาทนะครับ เหรียญละห้าสิบบาทนะ ถ้าสภาพสวยนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานหรือสภาพ ที่มันแบบลดหย่อนลงไปราคามันก็ขึ้นอยู่ที่สภาพของเหรียญเป็นหลักเลยนะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพของเหรียญเป็นหลักเลยนะ ถ้าสภาพไม่สวยบางทีอาจจะถ้าสภาพแย่จริงๆ บางทีผมอาจจะไม่ได้รับนะครับ นะครับ เพราะเหรียญพวกนี้มันยังหาง่ายนะ ผมคิดว่ายังหาง่ายแล้วกันนะ อันนี้ก็มา รับซื้อแบบง่ายๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เนี่ยสมมุติถ้ามาเป็นสภาพแบบด้านเหรียญขวามืออย่างเงี้ยนะครับ เหรียญขวามือแบบเนี้ย เห็นป่ะ สภาพแบบสนิมอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยผมไม่รับซื้อแน่นอนนะ ถ้าเป็นปี ห้าสาม นะครับ แล้วก็เหรียญอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเหรียญที่มันเป็นพิเศษหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เหรียญอย่างนี้ที่มันเป็นสองสีได้เพราะว่ามันเกิดจากการเก็บรักษานะอันนี้ผมมาแบ่งปันความรู้ให้เลยแล้วกันนะนะครับ เหรียญอย่างนี้มันมันเกิดจากการที่แบบโดนใช้งานนะครับแล้วก็โดนน้ำยงน้ำยาอะไรก็ว่าไปนะครับอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเหรียญพิเศษไม่ได้เป็นเหรียญสองสีหรือสีพิเศษอะไรทั้งนั้นนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยทำไมสีมันแปลกๆจังอะไรเงี้ยมัน มันไม่มันไม่ใช่แปลกนะครับอันนี้ไม่ได้แปลกนะนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่มีมีมูลค่าแค่สิบบาทนะไม่ได้แบบเขาเล่นหากันแล้วกันนะนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงเรื่องเหรียญต่อไปบ้างนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่ มีคนถามมากมายนะครับถามมามากมายเลยว่าผมรับซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตามที่ได้ดูคลิปกันไปนะครับเพราะว่ามีคนมาดูคลิปเยอะนะคลิปเป็นคลิปสั้นนะครับ เป็นคลิปที่ผมแบ่งปันความรู้ให้นะครับสำหรับวิธีการดูบล็อกไทยบล็อกนอกนะครับหรือว่าบล็อกบล็อกไทยหรือว่าบล็อกอิตาลีนะบางคนเรียกบล็อกไทยหรือบล็อกอิตาลีบางคนเรียกบล็อกในบล็อกนอกนะครับแล้วแต่นะมันเหมือนกันแหละครับนะครับบล็อกในก็คือผลิตในประเทศนะครับบล็อกนอกคือผลิตนอกประเทศนะครับ ก็แค่นั้นเองนะบางคนก็ นะก็แบบไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจนะมันเรียกได้หลายแบบแล้วกันนะมันมีหลายหลายคำพูดแล้วกันนะนะครับอันนี้ก็เคลียร์นะแล้วก็ที่มีคนถามมาว่าผมรับซื้อเท่าไหร่นะผมลงคลิปไปเนี่ยผมให้ความรู้ผมไม่ได้รับซื้อนะทุกคนต้องแยกแยะนะครับว่าคลิปไหนเนื้อเนื้อเรื่องอะไรเหรียญอะไรอย่างเงี้ยที่ผมพูดอยู่ตอนนั้นเนี่ยผมให้ความรู้หรือว่าผมประกาศรับซื้อนะไม่ใช่ว่าบางคนดูผมให้ความรู้ปุ๊บก็คิดว่าผมรับซื้อด้วยแล้วก็มาด่าผมอย่างเงี้ยผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมก็พูดชัดเจนนะว่าผมรับซื้อหรือไม่รับซื้อนะนะครับ แล้วก็ค่านิยมต่างๆเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ เป็นเรื่องของค่านิยมของในกลุ่มคนที่เขาสะสมกันแต่ไม่ได้ผมรับซื้อเข้าใจนะครับไอ้ค่านิยมเนี่ยผมบอกเพื่อแบบเป็นข้อมูลสำหรับคนที่แบบต้องการไปขายคนนู้นคนนี้นะครับหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับสมมุติว่าอย่างเหรียญอย่างเงี้ย เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเนี่ยเนี่ยที่ผมถืออยู่อันเนี้ยเป็นบล็อกไทยนะครับเป็นบล็อกไทยนะนะครับผมคิดว่าทุกคนคงจะดูเป็นอยู่แล้วนะครับ บล็อกไทยนะ ส่วนเหรียญขวามือเนี่ยเป็นบล็อกอิตาลีนะครับบล็อกอิตาลีนะ ดูดูแบบง่ายๆเลยกันนะครับเดี๋ยวผมบอกให้แบบง่ายๆเลยแล้วกันเร็วๆนะ บล็อกอิตาลีนะครับถ้ามีตรงนี้นูนๆขึ้นมานี่มีเส้นแบบเนี้ยนะครับอันนี้คือบล็อกอิตาลีแน่นอนนะครับแต่ถ้ามาเรียบๆอย่างเงี้ยคือบล็อกไทยนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับสระอุถ้าชิดขอบทองเหลืองก็คือบล็อกไทยนะสระอุตรงนี้นะครับหรือว่าสระอุห่างจากทองเหลืองก็เป็นบล็อกอิตาลีนะครับ อันนี้เคลียร์นะครับอันนี้เคลียร์นะนะครับส่วนจำนวนการผลิตเนี่ยนะครับบล็อกไทยจะผลิตน้อยกว่านะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญนะส่วนบล็อกอิตาลีเนี่ยจะผลิตมากกว่าแล้วกันนะผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่านิยมนะครับค่านิยมที่เขา ไอ้นี่กันนะครับ ก็เหรียญหนึ่งก็ตกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยนะ ไม่ได้แพงแบบขั้นเป็นพันเป็นหมื่นอะไรนะครับ เพราะบางคนชอบแบบ เข้าใจผิดนะว่าราคาเหรียญพวกนี้ราคามันต้องเท่านู้นเท่านี้นะครับ ขนาดเหรียญสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ราคาเต็มที่เลยผมให้เต็มที่แบบที่เขาจะซื้อกันได้เลยก็คงไม่เกินห้าสิบบาทนะครับ แต่ผมไม่ได้รับซื้อนะย้ำว่าผมไม่ได้รับซื้อนะ อันนี้ให้ข้อมูลในกลุ่มต่างๆนะครับ ที่เขาแบบอาจจะมีคนที่เขาชอบหรือแบบตามแอปต่างๆ ที่เขาไปแบบช้อปปิ้งกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เข้าไปดูราคาได้นะ แต่ราคาพวกนั้นนะมันจะเป็นราคาที่มันเวอร์ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าบางเขาเป็นราคาขายนะ เวลาเขาต่อรองกันเนี่ยราคาอาจจะถูกลงกว่านั้นก็ได้นะครับ เราไม่รู้อยู่แล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ซื้อนะ แค่เป็นราคาประเมินคร่าวๆนะครับสำหรับคำถามที่มีคนชอบถามเข้ามาว่าผมรับซื้อหรือเปล่านะ อันนี้คือไม่ได้รับนะสำหรับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ ไม่ได้รับนะ ไอ้ที่บอกว่ามีช้างไม่มีช้างมันก็มีช้างหมดแหละครับนะครับ มีปูไม่มีปูอย่างเงี้ย มันมีหลายบล็อกนะครับ มันมีหลายบล็อก แต่ผมไม่ได้รับเลยสักแบบนะครับ ถ้าเราไปดูช่องไหนมานะครับ เราเห็นช่องนั้นเขารับแบบไหน เราก็ขายช่องนั้นไปนะครับ ถ้าช่องผมรับซื้อแบบไหนคุณก็เอามาขายช่องผมนะครับ แค่นั้นเองอย่าอย่าปนกันนะนะครับ อย่าปนกันอย่ามั่วกันนะครับ เพราะว่าถ้ามั่วอย่างเงี้ย คุณจะขายใครไม่ได้หรอกครับนะครับ คุณต้องรู้ก่อนว่า จุด จุดที่เขาจุดยืนของแต่ละร้านเนี่ยเขาซื้อแบบไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญที่ผม สำหรับเหรียญที่ดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีนะครับ ของวันนี้ก็คือเหรียญสิบบาทแบบใหม่นะครับ พระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะ เป็นของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ไม่เป็นแบบพระเศียรปกติเนี่ยนะครับ พระเศียรกลับธรรมดาทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ที่ผมรับซื้อวันนี้นะนะครับ ขอเป็นสภาพโอเคนะครับ สภาพสวยนะ ถ้าสภาพสวยนะ ผมรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสภาพสวยผมรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทนะ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานหรือว่าสภาพลดหย่อนลงมาเนี่ย ราคามันก็ลดหย่อนตามสภาพนะครับ หรือว่า ถ้าสภาพแบบมันแบบใช้ไม่ได้เลย ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะอันนี้ต้องเข้าใจนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะ นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็อยู่ที่ใต้ภาพนะครับ ใต้หน้าจอตรงคลิปนะครับ ผมก็มีหมดนะครับ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ ทั้งเบอร์โทรนะครับ ก็ถ้ามีเหรียญหรือมีพระเครื่องนะครับ อยากจะส่งรูปมาสอบถามหรือพูดคุยก็ส่งมาได้เลยนะครับ ส่งมาได้ตามนี้เลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ